อ่ะฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆสลามอะลัยกุมค่ะ วันนี้จะไปหาเพื่อนจ้ะ เพื่อนเพิ่งกลับมาจากเมืองไทยเนาะ เมืองไทยเนาะ แล้วก็อันนี้ที่เราซื้อมาแล้วเราไม่ได้กินเนาะ ปลาร้า แล้วก็อันนี้คือไหนอะเนี่ยคือญาติพี่น้องกันอะเขาทำลูกพี่ลูกน้องเนาะ อันนี้ที่เขาทำมาให้แล้วมันเผ็ดไง เราก็เลยก็เอาไปให้เพื่อน เพราะเพื่อนชอบกินเผ็ดเนาะ เผ็ดจัดจ้านรสชาติดีมากๆ เพื่อนลองแต่ของเราเราว่าเผ็ดไปหน่อยนึง เพราะว่าเราไม่ค่อยกินเผ็ดเนาะ แต่อีกอันนึงที่เจ๊เขาทำมาให้อ่ะ อร่อยเผ็ดกำลังดีชอบมากเลยจ้ะ น้อยนี่จะบอกว่าลูกพี่ลูกน้องเนี่ยเป็นคนตำเองกับมืออร่อยมาก สนใจบอกนะ <laughs> เดี๋ยวจะโทรไปบอกให้เนี่ยก่อนออกจากบ้านก็กาแฟแก้วนี้ก็ชงมาจากบ้านเลยจ้ะ เดี๋ยวนี้จะใช้วิธีถ่ายเอาแบบนี้นะ เวลาขับรถเนี้ยไม่ได้แล้วนะ อันนี้ยังแค่อยู่ในถนนใกล้ๆบ้านเนาะ ก็พยายามทำได้อยู่ แต่ว่าออกจากถนนนี้ถนนใหญ่ก็ไม่ได้แล้ว โดนปรับเสียเงินเสียทองแล้วนะตอนนี้ เดี๋ยวนี้เป็นเรดาร์เลเซอร์ขนาดไหนอยู่ <coughs> อยู่ในถนนแถวตามหมู่บ้านยังมีกล้องมีอะไรมากขึ้น มากขึ้นกว่าเดิมเลยแหละ ก็ถ้าใครใช้ชีวิตอยู่แถวนี้เนาะ โปรดระมัดระวังทำตามกฎระเบียบบ้านเมืองเขาอะเพื่อความปลอดภัยของตัวเองด้วยอะไรแบบนี้เนาะจ้ะเดี๋ยวนี้ที่นี่ก็คืออากาศดีแล้วนะ แต่วันนี้ก็จะร้อนไปนิดๆเนาะ31 องศาตอนนี้เนาะก็กำลังมีแดดมี sun มีอะไรเลยแหละ ไปจ้ะเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเพื่อน ถ่ายไม่ได้แล้วล่ะ <laughs> เมื่อก่อนก็มาที่นี่จิม แต่ตอนนี้ไม่ได้มาแล้วไปเล่นที่อื่น ที่อื่นเขาลดราคาให้ดีกว่า <laughs> แพ็กเกจเขาราคาต่ำกว่าเนอะก็เอาราคาที่เรารับไหวแหละเอาจริงๆก็ไม่ได้เกี่ยวกับราคาราคาอะไรนะ เอาแค่เรารับไหวแล้วก็พอดีตรงนั้นมันอยู่ในห้างในนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบเป็นคนชอบเดินเนาะ <laughs> ชอบเดินชอบอะไรอย่างเงี้ย แล้วเพื่อนชอบนัดดื่มกาแฟด้วยไงที่นู่นนะเราก็เออโอเคโอเคอะไรอย่างงี้ มีกล้องข้างหน้า แค่นี้ก่อนนะ ทางเดี๋ยวจะพาขึ้นไปบนสะพานนี้นะ ปกติเราก็ไปทางนี้แหละ ไปทางลัดๆหน่อย เพราะว่าเราไม่ได้ออกทาง main road เนาะ อันนี้เราอยู่อีกรัฐหนึ่งแต่ว่าถ้าเขาเรียกอะไรนะ ท้องฟ้าโปร่งอะไรประมาณนี้เนาะ จะเห็นตึกคาลิฟาเนาะบุชคาลิฟาตรงนู้น จะแบบมองเห็นชัดเลยอ่ะ ตอนนี้ ต้นไม้บังเหรอ <laughs> หรือไงเนี่ย มองไม่เห็นจ้อย โอ้ย เพ้งไปหนึ่งแล้วจ้ะ เอาจริงตอนนั้นเราเคยถ่ายให้ดูไปแล้วแหละเรื่องของเรื่องเนี่ยตอนนี้พอดีฝั่งนู้นน่ะ เขาปลูกต้นไม้เนี่ย ต้นดามัสนี่เนาะเต็มถนนน่ะ เต็มลายเต็ม street เนี้ยก็เลยมองไม่เห็นไง ปกติจะมองเห็นชัดเลยแหละโน่นไง มันมองไม่เห็นจริง เพราะว่าดูดิหมอก หมอกหรืออะไรก็ไม่รู้นู่นอะมองไม่ค่อยเห็นเมืองเลยเห็นไหม ก็ไม่เห็นนะเนาะถามได้เห็นไหม <laughs> ถึงแล้วจ้ะ บ้านเพื่อน จ้ะแล้วฉันก็ถึงบ้านเพื่อนนะจ๊ะบ้านเพื่อนวันนี้มีนก ดูมองเลยดูมอง นี่เพิ่งจ้างเขามาอาบน้ำนะเนี่ย เพื่อนบอก <laughs> เป็นไร ตอนนี้คุณนายเขากำลังจะหา อะไรวะ
แล้วก็
หามะละกอ <laughs> นึกชื่อไม่ออก
โอ๊ยอย่าลวก
หาไป3 รอบแล้วยังไม่เจอเลย ดูตู้เย็นดิ เต็มเลย อึดอัดแล้ว
โอ้ย
เจอยัง
ไม่เห็นเนี่ยพักใส่
เฮ้ย ไม่มีแล้วอ่ะ
อ๋อมันเอาหลอกกอกูไปไว้ไหนกูเพิ่งซื้อเมื่อวานก่อน
เอาผักอันนี้ออกดิเขียวๆเนี่ย เออ นั่นอ่ะเอาไม่เอามาอยู่ตู้เย็นอื่นเหรอ
ไม่มี
ดูดิ
ของเขาไม่มีอะไร
ตรงเนี้ยมีไหม อันนี้ก็ไม่มีนะจ๊ะ เจ้าของบ้านมันหามา3-4 วันมันหาไม่เจอ บอกเฮ้ยหลังไข่หลังไข่มันไม่เชื่อดูดิ เจอจริงๆด้วยหลังไข่แหม <laughs> ดู นี่
อยากใส่
เออ อันนี้เพื่อนซื้อมา ปลาร้า จะใส่อันนี้แหละ พอ ให้ออกมาอีกทีก็เจอเพื่อนทำอันนี้ละจ้าเนี่ยอันเนี้ย คุณนายเนี่ยบอกว่ามาทีไรนะฉันต้องทำให้เธอกินทุกที ส้มตำส้มตำเสร็จเรียบร้อยเราตำที่อุ้ยใส่เส้นลงไปจ้ะ
คนจะคน
คนเลยเหรอ
คนสิ
โอเคโอเค เหมือนหมี่ชมพูเลยเนาะ อุ้ยอะไรอ่ะ
หนู
ได้ยินไหมเสียงเมื่อกี้ก็ได้6 เมตรปี๊ดขึ้นมา เอ้าก็ใส่ได้ดิ
ไม่เอาเดี๋ยวมันกินไม่ได้
กินได้กินได้จะพยายามกิน
จ้ะ
เนี่ยดู
ทรมาน
อ๋อ สุกยังเธอสุกยัง
ยังนาน
อ๋อ เออ เพื่อนบอกอีกนาน หันมาดูทางนี้ดีกว่า ใส่พริกไป6 เม็ด
อืม
แซ่บซีดว่ะ ที่บ้านตัวเองเม็ดเดียว <laughs> ไม่ใช่ เดี๋ยวนี้กินเยอะ
เออนี่กินเผ็ดเยอะ
เออ หลายหลายเม็ดอยู่ มีพริกแห้งด้วยนะเดี๋ยวนี้โอ้โหเออ
เหรอเอ้ยเอามันก็
มามามา พอแล้วเฮ้ยตำอย่างนี้ยิ่งเผ็ด
เอา
<laughs> ไม่เอาไม่เอา
ก็ใส่น้อยก็เพราะอยากตำแหลกไง
ชอบมาดามก็ทำแซ่บ พอยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยบิสมิลลาห์
แม่ ไปไหนแล้วอะ
นี่
น้ำตายนะก่อน
ล้างทำไม เชื้อโรคยังไม่ทันเกาะ อร่อยถูกใจอนามัยถูกลืม ใส่เข้าไปจ้า นี่ส้มตำบ้านเพื่อนตำปลาร้าวันนี้ไม่มีปูหรอ
อืม
ฮะ ไม่เอาไม่ได้มาปกติเอาปูมา
อืม
ไม่ได้ถามฉันก็ไม่ได้กินหรอกนะ <laughs> แค่ถามเฉย เอาอะไรอีก
นี่หล่อนไม่มาดูเส้นเหรอ
เอ้าไหนคิดว่าบอกอีกนานไง
หล่อนปล่อยเส้นนานเหรอ
บอกว่านานไงเส้นอีกรอบสุกยังเนี่ย
ดูสิ
บิสมิลลาห์อ้าวไหนดูอ่ะ สุกยังบิสมิลลาห์
ยังโอ้เละแล้วเฮ้ย
เอาเหรอโอ้ตายแล้ว
ใช่เหรอ
สีสวยดีเนาะ
อืม
เหมือนไอ้นั่นเลยอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะมีอะไรอ่ะ มีชมพูอ่ะ
เออเออ
อ๋อนี่มันใส่สีดูดิสีร่วงอ๋อ
ใช่ ใช่
เสียงกิ๊ดกิ๊ดเนี่ยไอ้นกนะเนี่ย
แล้ว เส้นมันยังมีอยู่กลับเข้าไปที่
เสียงนก
ต้มเหลือ
โอเคขอเลยนี่ดู จับยังไม่มีมือถ่ายด้วย
อืมใช่ไหม
นี่ดูพิธีการจับแบบโคราชว่างั้น
อืม
<laughs> จับแบบเมืองชนก็แบบนี้
โคราชโมซัว
<laughs> จับแบบเมือง
แต่ผัวใหญ่ๆอะ
จับแบบเมืองชนเนี่ย
ผัวใหญ่ๆโคราชโมซัว
ไหนอันนี้ สวยนี่เห็นไหมโอ้ยสวยสวยงามสวยงาม
อืม อืม อืม
โอ้โห ขายได้นะเนี่ย
อืม
นี่ตะกร้าก็เอามาจากเมืองไทยแล้วแหละ
เออตะกร้าขนมจีนนั่นแหละ
<laughs> ขนมจีน
ก็ตะกร้าขนมจีนเลยที่เอามาเออใช่
เอาขนมจีนมาด้วยไง ตอนนี้ขนมจีนหมดแล้วต้องต้มเองว่างั้น เอาไปโอ้ยสวยงามสวยงาม
อ่ะจบ
ไป จบ
เหลืออะไร
นี่ เพื่อนเอาหม้อมาจากเมืองไทย
อืม
ข้าวเหนียวดำ น่ากินอ่ะ
เหนียวที่ไหนลูก
อันนี้ข้าวเหนียวฮะ
เอากล้อง
เอาเหรอ <laughs> หลุดออกปากเลย
เอากล้องกับไรเบอรี่
ข้าวกล้องจากข้าวโจ๊ก <laughs> ข้าวกล้องเพื่อนบอกกล้องกับไลบรารี
กับไรเบอรี่
ไปละ
อืม มีน้ำตาลว่ะ
หอมอ่ะ หอมดีหอมดี
ใช่ไหม
ใส่มา
พอ
ปกติชอบใส่
ใส่แล้วเว้ยนี่ไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นอ่ะ
เอาเหรอยังไม่ได้เห็นเหรอ
ไม่เห็นไงถึงถาม
จริง
โหกุ้งตัวใหญ่
อืม โคเลโคเล
โคเลโคเล
อืมน้ำไม่มีเลย
ตำนี้ลงไปเนี่ยมะเขือเทศเนี่ยมันจะได้มีน้ำ
อืมใส่เลยเนาะ
ตำเละๆ
เทศแข็งไม่ค่อยมีน้ำหรอก
อ๋อ แซ่ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศจ้ะเพื่อน ปกติทำเอง ทำเองก็แซ่บ
อืม
แต่เพื่อนทำมันจะแซ่บกว่า เป็นไง
อืม
นัว
นัว
หอมดีนะเมื่อกี้ดม
ใช่
ไม่มีกลิ่นเลยอ่ะ
ใส่น้ำปลา
ไม่กลิ่นปลาร้า โอ้โห อยากช่วยอยากช่วย
ไม่เผ็ดเลยว่ะ
ฮะ ใส่อีกอ่ะ
พอละ
นี่ช่วย
ไม่ต้องหมดหรอกสองคน
พอโอเค
โอเค
เพื่อนอีกคนไม่มา
อืม
ก็เลยไม่ได้ชื่อว่าสามเท่าวันนี้ <laughs> ไม่มาเองช่วยไม่ได้ทอด ปากฉันละจ้ะฉันก็คิดว่าไก่เชียงปลาเชียงอะไรอย่างเงี้ยแต่เพื่อนบอกเป็นไส้อั่ว นี่ครั้งแรกของฉันจะได้กินไส้อั่วนะจ๊ะ ไป ส้มตำจ้ะ นี่มีแซลมอนมาด้วย บากินจ้ะบิสมิลลาห์ รอเพื่อนอีกคนหนึ่งไม่รู้เมื่อไหร่มาแต่ก็กินรอแล้ว
อื ม
กลับมาก็มาตำเอาเองแล้วกันบิสมิลลาห์
อืม
เส้นกรอบดีจัง
เก็บอย่างเดียวเลย
ปรุงรสไงได้อ่ะ
อืม อืม
ฮะ
อืม
ปรุงรสไงได้อ่ะ <laughs> เค็ม
อร่อย ไม่ล่าไม่อร่อยเลย
ใช่ไหม
ไม่ได้ตำธรรมดามันก็อร่อยนะ
ใช่
ก็ลาบก็แซ่บ อืมก็กินไม่ได้หรอกแบบนี้
ไม่เลย
ต้องปรุงใหม่
เอาแล้วทำไมไม่ปรุงอ่ะ
ปรุงไงล่ะ
ไม่รู้ไง
นั่นเด็
ฉันก็ได้หมดแหละ <laughs> ส้มตำ
ล้างนี่
เอาไหม
เนาะกลัวล้างตำใหม่ดีกว่า ทำเครื่องแล้วคลุกอ่ะ
ไป
อ่ะ
ตำใหม่จ้ะ ล้างนี่อย่าบอกใครนะ อันนี้เอามาล้างเพื่อนบอกว่า อันนั้นไม่อร่อย มาตำใหม่นะจ๊ะ
อืม ไม่ได้เลยครั้งแรกที่เห็นโซต้องตำมาล้าง
นะ ความรีบ
เพราะว่าเราใส่ไปทั้งน้ำแข็งเลยเนาะ
แล้วก็เอามาแยก
มันแข็งมาก
ไม่ใส่ซะก็แล้ว เมื่อกี้ อันนี้คือเรามาล้างออกทั้งหมด ปรุงรสไปเมื่อกี้ จะไปตำไทยจ้ะ ผักตำปลาร้ากลายเป็นตำไทยนะจ๊ะแปลกใจฉันยังกินไม่หมดแต่ฉันเปลี่ยน <laughs> ตำสองรอบเป็นไงล่ะ
มัน อุบิเหตุน่ะเออมันอุบิเหตุน่ะเออ
เออเคยไหม เคยมีใครเป็นแบบนี้มั่งไหม
เออเคยตำแล้วเอาไปล้างไหม
<laughs> บ้านฉันเนี่ยแหละจ้ะว่างั้น ตอนนี้ก็จะเป็นแบบนี้โหน่ากินขึ้นเยอะเลยว่างั้น <laughs> อะไรนะอะไรนะว่างั้นอะไรนะเมื่อกี้
มาถูกทางแล้วเฮ้ย
มาถูกทาง
อร่อยแล้วเฮ้ยมาถูกทางแล้วเออมาถูกทางแล้วเออ
อร่อยแล้วมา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 ใส่มาใส่มา ส้มตำล้างครก ครกเดียวนั่นแหละล้างอยู่แล้วแหละ
โอเค ดัน
ไปดันไปกิน
เออคืนนี้ดันแน่ๆ
ดันแล้ว
เออไป
ดันเข้าไป
ไป ไปไปโลด
โอเค
เดี๋ยวก่อน
อันเก่าเลย มาจ้ะมาเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่แต่ ขำอ่ะอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย
<laughs>
เป็นจุด
อร่อยแล้ว นะ
อืม
อืม
ดีดีดีอุ้ยรสชาติฉันเลยอ่ะ
อืม
เมื่อกี้มันตะแม่งตะแม่ง
อร่อยแล้ว อืม
มีไหมอ่ะ
อืมเนาะ
เดี๋ยวไปดู
เนาะ
ไม่มี ถามไหมอ่ะนี่เพิ่งเสร็จ ไส้กรอก
ผมเส้น
เออบิสมิลลาห์ ไปละไปละหุงข้าวดีกว่า ขอบคุณที่รับชมเพื่อนๆบ๊ายบายจ้ะมาสลามมาบ๊ายบายตุ้ง
อืม
บ๊ายบาย
อืม
บ๊ายบายบ๊ายบาย ตุ้ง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 